อันนี้วิธีตัดผ้า ตัดผ้าความยาวเยอะๆนะคะ อย่าง 10 เมตรขึ้นไปอะค่ะ แล้วทีนี้เวลาเราจะเจียนออกอะค่ะ เวลามันผ้ามันเตลิดนะคะ เราก็พับกันเป็นทบๆ แล้วก็โพ้งด้วยเข็มหมุดนี้ไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับให้เสมอกันนะคะ คือสังเกตริมตรงเนี้ยให้มันตรงกันนะคะ แล้วก็เข็มหมุดปักไว้แล้วก็เย็บ อันนี้คือจะเอาออก อันนี้คือส่วนเกินไม่ใช้งานแล้วนะคะ ทำแบบนี้นะคะจะง่าย แล้วก็ ไม่ต้องยุ่งยากตัดคนเดียวก็ได้ค่ะ ผ้าเนื้ออะไรนะเขาเรียกอะ ใช้ผ้าความหนาความยาวเยอะๆค่ะ ทบให้เสมอกันแล้วก็ทำขอบด้วยเข็มหมุดไว้เป็นแนวนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดทีเดียวค่ะ ตัดทีเดียวค่ะ